สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่ Channel ของ Whisper Tarot ค่ะ วันนี้นะคะแบงก์ก็จะมาอัปเดตนะคะ พลังงานความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้แก่ผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภค่ะ ซึ่งเป็นดวงความรักนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤษภาคม 2565 ค่ะ การทำนายนะคะเป็นแบบภาพรวมนะคะ หน้าไพ่นะคะ อาจจะตรงกับคุณตรงบางส่วน หรือว่าไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้ ขอให้คุณนะคะใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมรับฟังค่ะ ขอให้รับไปแต่พลังงานดีๆค่ะ แล้วก็ดูเป็น guideline จะดีที่สุดค่ะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวแบงค์ขอเริ่มที่ energy นะคะ ความรู้สึกนึกคิดนะคะ ของคุณก่อนนะคะ ชาวพฤษภค่ะ Justice ค่ะ The High Priestess The Hermit ค่ะ The Devil ค่ะ และ Page of Swords ค่ะ สำหรับ Energy ของคุณนะคะในตอนนี้นะคะ เหมือนว่าตอนนี้นะคะคุณกำลังมีเรื่องนะคะที่ต้องตัดสินใจนะคะในเรื่องของความรักนะคะ เหมือนตอนนี้คุณพยายามค่อนข้างที่จะเหมือนกับใช้เหตุผลนะคะต่างๆเพื่อที่จะมาตัดสินใจ ซึ่งตอนนี้คุณก็อยู่ในช่วงของการเหมือนกับทบทวนค่ะ ทบทวนความสัมพันธ์ต่างๆค่อนข้างนิ่งด้วยนะคะตอนนี้ตัวคุณเองนะคะเพราะว่าคุณต้องการที่จะคิดเนาะนะคะเพื่อจะทบทวนความสัมพันธ์ที่ผ่านมาว่า คุณทบทวนว่าคุณจะเอาอย่างไรต่อดีนะคะอาจจะทบทวนในลักษณะของ ปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นการทบทวนความสัมพันธ์ที่ต้องตัดสินใจว่าจะไปต่อนะคะหรือว่าจะพอแค่นี้ก็ได้นะคะแล้วก็ในช่วงนี้นะคะคุณค่อนข้างมีอารมณ์อ่อนไหวอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะอาจจะเป็นไปได้ว่า ช่วงนี้คุณกับเขาอาจจะเหมือนกับอาจจะอยู่ในช่วงของการต่างนิ่งเงียบกันไปก็ได้นะคะแล้วก็ สาเหตุที่คุณมีอารมณ์อ่อนไหวมันก็เป็นเพราะว่าคุณก็ยังเหมือนกับคุณยังคิดถึงเนาะคุณยังมี passion นะคะให้กับเขาอยู่แล้วคุณก็มีความรู้สึกว่ามันเหมือนกับมันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มันแบบมันอาจจะยังตัดขาดกันได้ยากนะคะมันเหมือนมีโซ่อะไรบางอย่างที่มันเหมือนยึดติดนะคะคุณกับเขายึดติดความรู้สึกอะไรต่างๆก็ได้ค่ะเอาไว้ด้วยกันแล้วก็ในตอนนี้นะคะในขณะที่คุณค่อนข้างนิ่งเงียบอยู่ในช่วงของการทบทวนความสัมพันธ์นะคะคุณก็ มีในเรื่องของการสืบส่องเขาอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะก็พยายามอยากที่จะรู้ด้วยว่าตอนนี้นะคะเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะหรืออาจจะเป็นจากลักษณะที่ว่าคุณอาจจะไม่พูดและขอดูจากการกระทำของเขาก็เป็นได้ค่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะเราไปดู energy นะคะในฝั่งของเขากันบ้างนะคะว่าตอนนี้นะคะเขาคนนั้นนะคะคนที่คุณดิวอยู่ด้วยนะคะenergy ของเขาความรู้สึกนึกคิดนะคะหรือตัวตนของเขาเป็นอย่างไรค่ะ มีพลังงานของChariot นะคะ ก็คือคนที่คุณดิวด้วยนะคะ อาจจะเป็นชาว ลัคนาราศีกรกฎค่ะ ขอโทษค่ะ มีพลังงานของธาตุดินค่ะ ก็คือพฤษภมังกรกัน มีพลังงานของ10เหรียญค่ะ มีพลังงานของ The Moon นะคะ ก็คือผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนค่ะ แล้วก็มีลัคนาขอโทษค่ะ ชาวธาตุไฟค่ะ ผู้ที่เกิดในลัคนาราศี เมษสิงห์ธนูค่ะสำหรับ Energy ของเขานะคะไพ่ใบแรกก็คือ Chariot มันเหมือนเป็นตัวตนของเขา ตัวตนของเขานะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่เหมือนกับ อดทนนะคะ มีความมุ่งมั่นนะคะ ที่จะเหมือนกับฝ่าฟันนะคะ อุปสรรคต่างๆ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักก็ด้วยเช่นกันนะคะ เขาก็พยายามที่จะฝ่าฟัน แล้วก็คนคนนี้นะคะ อาจจะ เป็นชาวต่างชาติได้นะคะ ด้วยพลังงานของ The Chariot นอกจากนี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะมีลักษณะอะไรบางอย่างที่ค่อนข้างแตกต่างจากคุณนะคะ ความแตกต่างนี้อาจจะเป็นในเรื่องเชื้อชาติได้ ความแตกต่างที่ถัดมาจะเป็นในเรื่องของระยะทางที่ต่างได้ที่เข้ามามีอิทธิพลนะคะ กับความรักความสัมพันธ์วัยก็ได้ค่ะ ฐานะก็ได้หรือว่าในเรื่องของทัศนคติความคิดสังคมนะคะ วัฒนธรรมอะไรต่างๆเนี่ยที่อาจจะเข้ามามีเป็นปัจจัยเนาะนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขา แล้วก็ในช่วงนี้นะคะ ที่ คุณกับเขาอาจจะค่อนข้างนิ่งๆ ไม่ค่อยได้สื่อสารกันเท่าไหร่ เขาก็อยู่ในอารมณ์ที่แบบ ค่อนข้างที่จะขุ่นมัวเหมือนกันนะคะ เหมือนมีความเครียดความวิตกกังวลอยู่ก็ตัดเหมือนกับว่าไม่รู้จะทำอย่างไรเหมือนกันนะคะ ที่คุณแบบค่อนข้างที่อาจจะนิ่งนะคะ หรือว่าเงียบๆไปนะคะ นอกจากนี้นะคะเขา มีพลังงานของ1เหรียญเหมือนเขามีความคิดที่เขาอยากจะมาขอโอกาสกับคุณนะคะ ขอโอกาสเพื่อที่จะเริ่มต้นหรือว่ามาคืนดีกันนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าเขาอะค่ะ ยังอยากที่จะเหมือนกับเขาเห็นคุณเป็นครอบครัวค่ะ แล้วเขาก็อยากจะสร้างนะคะ ความรักเนาะสร้างครอบครัวนะคะ กับตัวคุณ เพราะว่าเขาอะค่ะยังมี passion นะคะ ในตัวคุณอยู่เลย แต่ว่าเนื่องจากไพ่หนึ่งขอโทษค่ะ อัศวินถือคทาเนี่ยนะคะ มันอาจจะเป็นสถานการณ์ที่ว่านอกจากการมี passion ต่อกันแล้วนะคะ อาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งหรือว่าทั้งสองฝ่ายนะคะ อาจจะมีความรู้สึกว่าโกรธอีกฝ่ายหนึ่งด้วยก็ได้นะคะ เพราะว่าคุณอาจจะมีความขัดแย้งอะไรขึ้นมานะคะ หรือว่า มีการใช้คำพูดนะคะที่ไม่ดีต่อกันก็ได้นะคะ อาจจะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกโกรธด้วยนะคะ อันนี้คือสถานการณ์พลังงานของฝั่งเขา แล้วก็ฝั่งคุณค่ะที่เป็นไปได้ค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราไปดูนะคะ energy นะคะหรือสถานการณ์นะคะภาพรวมค่ะ ที่เกิดขึ้นนะคะสำหรับพลังงานหลักนะคะได้ ไพ่พลังงานของ The Empress นะคะ The Empress ตอนนี้อยู่ใบแรกเลยเหมือนมันแสดงถึงตัวคุณที่มันเหมือนมันมี energy ของความเป็นตัวเองอะค่ะenergy ของความที่เหมือนกับว่าความพร้อมเนอะเพียบพร้อมทุกอย่างแล้วก็มีความประสบความสำเร็จก็คือเหมือนกับว่าตอนนี้ชีวิตคุณนะคะ มันจะมีสิ่งดีๆเนาะการประสบความสำเร็จในทุกๆด้านเลยนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของการงานก็ได้นะคะเพราะว่าไพ่ใบถัดมาที่ประกอบกันเนี่ยก็คือมันมีการเริ่มต้นในเรื่องของการงานนะคะหรือว่ามีเรื่องของ การเงินประสบความสำเร็จนะคะ ในด้านอื่นด้วยหรืออาจจะเป็นในเรื่องของความรักก็ได้บางท่านนะคะอาจจะมีคนเข้ามาสานความรักความสัมพันธ์กับคุณก็ได้นะคะ สำหรับในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมานะคะมันเหมือนกับว่าคุณได้มีการเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์กับ คนคนหนึ่งนะคะแต่ว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันก็เหมือนค่อนข้างที่จะมีปัญหา นะคะอุปสรรคที่เหมือนมันต้องฝ่าฟันน่ะแล้วมันค่อนข้างทำให้คุณค่อนข้างเหนื่อยนะคะแล้วก็ค่อนข้างท้ออยู่เหมือนกันมันก็เลยทำให้ตั้งแต่ part อดีตแล้วนะคะที่คุณพยายามเหมือนกับคิดนะคะเหมือนรอดูสถานการณ์ต่างๆแล้วก็คิดพิจารณาไตร่ตรองเนาะว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยค่ะที่คุณนะคะได้เหมือนกับลงทุนลงแรงไปนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของการให้กำลังใจการดูแลเอาใจใส่ต่างๆนะคะว่าคุณอยากจะดูว่า มันคุ้มค่าไหมกับที่คุณได้ทำไปนะคะเพราะว่าตัวคุณนะคะเป็นคนที่เหมือนกับ คุณมีความรักให้กับเขานะคะแล้วก็คุณเป็นคนที่พยายามดูแลเอาใจใส่เขาทำเพื่อเขามีความแบบอบอุ่นใจอะค่ะเป็นคนที่แบบว่าดูแลคนรักอย่างดีมากๆนะคะก็คือคุณก็เลยเหมือนมานั่งคิดเหมือนพิจารณาข้อดีข้อเสียค่ะว่า ที่คุณทำเพื่อเขาไปเนี่ยมันเหมือนกับมันดีไหมในลักษณะที่ว่าคือมันคุ้มค่ากับตัวคุณไหมนะคะคุณแบบว่าคุณรู้สึกท้อแล้วคุณก็ค่อนข้างเหนื่อยมันก็เลยมาเป็นพลังงานในปัจจุบันนะคะที่อาจจะเป็นตัวคุณเองที่ คิดตัดสินใจว่าคุณขอที่จะเริ่มต้นกับตัวเองอีกอย่างหนึ่งนะคะมันมีไพ่ใบบทสรุปอะมันแสดงถึงสภาวะนิ่งคือก่อนที่คุณจะตัดสินใจที่ว่าคุณจะมาโฟกัสที่ตัวเองเนี่ยค่ะมันอาจจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายนิ่งเฉยใส่คุณไปก็ได้นะคะคุณก็เลยกลับมาเลือกโฟกัสนะคะที่ตัวเองแต่สำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะมันได้พลังงานของ The World ค่ะมันแสดงถึงมันจะเป็นการ จบนะคะจบอาจจะเป็นการจบเนี่ยวัฏจักรเดิมๆนะคะไซเคิลเดิมๆเพื่อแต่มันเป็นการจบเพื่อการเริ่มต้นใหม่ค่ะซึ่งการเริ่มต้นใหม่ตรงนี้ค่ะแบงก์ก็มองว่ามันอาจจะเป็นไปได้2กรณีนะคะการเริ่มต้นใหม่ในเรื่องนี้อาจจะเป็นเริ่มต้นในเรื่องของความรักที่อาจจะเป็นกับคุณคนเดิมของคุณก็ได้มันอาจจะเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องมีการห่างเนาะหรือว่าเบรกกันไปก่อนนะคะที่มันจะเกิดขึ้นแต่ว่าการเริ่มต้นใหม่เนี่ยค่ะมันจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ถ้าเกิดกับเป็นกับคนเดิมก็คือมันจะต้องมีการพัฒนาความรักความสัมพันธ์ที่มันดีขึ้นกว่าเดิมมันอาจจะเป็นการจบปัญหาอุปสรรคต่างๆที่มันเคยเกิดขึ้นมานะคะเพื่อพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปในทางที่ดีเพราะว่าตัวคุณเองอะค่ะคุณยังมีความรักให้กับเขานะคะคุณพร้อมที่จะให้อภัยกับเขาด้วยนะคะมีไพ่ Hierophant ขึ้นมานะคะส่วนตัวเขาก็อยากที่จะให้คุณนะคะให้อภัยกับเขาด้วยเช่นเดียวกันสำหรับสิ่งที่คุณ คาดหวังนะคะในเรื่องของความรักก็คือคุณอยากให้ความรักของคุณนะคะมันเป็นความรักที่เท่าเทียมกันนะคะแล้วก็มันมีความสุขสมหวังนะคะแล้วก็อีกกรณีหนึ่งที่แบงค์บอกอาจจะเป็นไปได้ว่าการเริ่มต้นใหม่ถ้าไม่เป็นกับคนเก่านะคะอาจจะเกิดขึ้นกับคนใหม่ๆก็ได้ก็คือคนใหม่ๆอาจจะมีคนนะคะที่เข้ามาเขาอาจจะมีคนมาชอบคุณอยู่เขาก็อาจจะเข้ามาสานความสัมพันธ์กับคุณในอนาคตนะคะซึ่งคนที่เข้ามาค่ะเขาก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่จิตใจดีนะคะแล้วก็เหมือนกับอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะไปในระยะยาวนะคะถึงขั้นแบบว่า มั่นหมายการแต่งงานเลยทีเดียวแต่สำหรับไพ่บทสรุปนะคะในตอนนี้นะคะก็คือได้ไพ่พลังงานของ King of Pentacles นะคะก็คือเป็นลักษณะของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะเป็นลักษณะของความนิ่งนะคะยังไม่มีการติดต่อสื่อสารพูดคุยกันค่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะเราไปให้ไพ่นะคะ สื่อสารบอกข้อความในใจจากเขาคนนั้นกันนะคะว่าเขาคนนั้นนะคะคนที่คุณดิวด้วย ถ้าเขาฝากข้อความมาบอกคุณได้นะคะเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณคะ คุณเป็นได้แค่เพื่อนกับคนที่คุณตกหลุมรักไม่ได้หรอกนะคะเมื่อคุณไม่ได้อยู่ใกล้ๆนะคะหัวใจฉันมันคล้ายจะหยุดเต้นเลยนะ แล้วก็ฉันไม่เคยหยุดรักคุณเลยฉันแค่หยุดแสดงมันออกมานะคะแล้วก็ มันไม่ใช่อย่างที่เห็นหรอกนะแล้วใบสุดท้ายค่ะข้อความสุดท้าย เขาอยากจะบอกคุณว่ามันเป็นรักแรกพบนะคะฉันรู้เลยฉันเกิดมาเพื่อเป็นของคุณค่ะอันนี้ก็จะเป็นข้อความในใจจากเขานะคะเดี๋ยวต่อไปนะคะเราไปให้ไพ่นะคะ Oracle นะคะ มาบอกหรือว่ามาแนะนำอะไรกับคุณค่ะขอคำแนะนำค่ะ หรือว่าไพ่นะคะ Lover Oracle อยากจะบอกอะไรกับชาวพฤษภคะ Freedom ค่ะ เดี๋ยวแบงค์ขอเปิดDY ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะได้อธิบาย DY อยากจะบอกอะไรกับชาวพฤษภคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ขอทราบค่ะ DY สำหรับไพ่นะคะ อยากจะมาสื่อสารบอกคุณว่าตอนนี้นะคะ มันอาจจะเป็นช่วงเวลาของ อิสรภาพนะคะ คือไม่มีอะไรจะหยุดยั้งคุณได้แล้ว อิสรภาพตรงนี้ไพ่อาจจะอยากมาสื่อสารบอกว่าตอนนี้นะคะ มันถึงช่วงเวลาแล้วนะคะ ที่คุณอาจจะ มีอิสรภาพหรือหลุดพ้นนะคะ จากความทุกข์ความเศร้าต่างๆนะคะ ที่มันพันธนาการคุณอยู่ก็ได้ แล้วก็ไพ่ใบถัดมานะคะ ยังมาบอกอีกว่ามันจะสำเร็จแล้วนะคะ ก็คือเดี๋ยวต่อไปเนี่ยค่ะ มันจะมีสิ่งดีๆนะคะ เกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้แน่นอนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปนะคะ เรามาให้ไพ่ Angel นะคะ ให้คำแนะนำกับคุณค่ะ ขอคำแนะนำจาก Angel ค่ะ ให้กับ ความรักความสัมพันธ์ของชาวพฤษภค่ะ Honeymoon ค่ะ แล้วก็ Separation Angel นะคะ น่าจะอยากมาบอกว่าช่วงนี้อาจจะต้องเป็นช่วงที่คุณนะคะ อาจจะต้องมีการเหมือนกับห่างกันไปก่อนนะคะ กับเขาคนนั้นในช่วงนี้นะคะ ซึ่งการแยกห่างกัน ในตอนนี้ค่ะ มันอาจจะเป็นการที่ห่างกันไปชั่วคราว หรือมันอาจจะเป็นการห่างแบบไปถาวหรือจะถาวรก็ได้นะคะ ก็คือยังไงต้องดูสถานการณ์นะคะ แนวโน้มในอนาคตต่อไปนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณนะคะได้กลับมามีโอกาสได้เริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ไพ่ก็อยากจะมาแนะนำคุณว่าให้คุณนะคะหาเวลานะคะ ไปใช้เวลาเนาะร่วมกันกับเขานะคะ เหมือนกับว่าไปดึงความรักความโรแมนติกนะคะ ร่วมกันอีกครั้ง ถ้าหากว่าเดิมความรักมันมีความจืดจางไปนะคะ ก็คือมาเติมความหวานให้กันด้วยนะคะ อีกครั้งหนึ่งค่ะเดี๋ยวสุดท้ายนะคะ เรามาให้ไพ่นะคะ ให้ข้อคิดนะคะ กับคุณนะคะ ชาวพฤษภกันค่ะ ขอข้อคิดค่ะ นะคะ ให้กับชาวพฤษภว่าตอนนี้ชาวพฤษภนะคะ ควรจะทำอย่างไรดีค่ะ อยู่เฉยๆนะคะ แล้วปล่อยให้มันเป็นไปแบบนั้นแหละนะคะ ตอนนี้ไพ่อาจจะอยากมาบอกว่าให้ อาจจะเป็นเพราะว่ามันอาจจะต้องเป็นช่วงที่มันอาจจะต้องห่างๆกันไปก่อนในช่วงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะให้คุณลองปล่อยวางก่อนนะคะ ให้สถานการณ์มันเป็นดำเนินด้วยตัวของมันเองไปก่อน แล้วก็ไพ่ก็อยากมาบอกว่าความผิดพลาดนะคะ เปรียบเสมือนขั้นบันไดนะคะ ก็คือน่าจะเป็นลักษณะว่า ให้คุณนะคะใช้บทเรียนนะคะที่ผ่านมาประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะ เอามาเป็นบทเรียนนะคะ ต่อไปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ เพื่อให้ พัฒนานะคะความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ไปสู่ความสุขความสมหวังนะคะ ในอนาคตต่อไปค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวนะคะ ความรักนะคะ ความสัมพันธ์ของชาวพฤษภค่ะ ก็แบงก์ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ให้คอมเมนต์กับทางช่องนะคะ แล้วก็ให้คำแนะนำด้วยนะคะ ก็แบงก์ก็จะพยายามปรับปรุงให้ดีขึ้นต่อไปค่ะ ขออวยพรนะคะ ให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขสมหวังในเรื่องของความรัก การงานการเงิน แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ